มาถึงตรง ข้อสรุปแล้วก็คำแนะนำนะครับ ทั้งค่า R0 แล้วก็ Quanta เนี่ย มันก็ ให้มุมมองนะครับที่ มีค่าเนาะเกี่ยวกับเนี่ย dynamic ของการ แพร่เชื้อโรคติดเชื้อเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ มันก็มี distinct นะครับมันก็มี จุดแข็งแล้วก็ข้อจำกัดที่มัน ชัดเจนนะเนาะ แล้วก็ ความ สามารถในการเอาไปใช้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ เชื้อโรค เฉพาะชนิดนะครับ แล้วก็ คำถามในงานวิจัยที่ต้องการถามนี่แหละเนาะ การนำเอาไปใช้อย่างสำเร็จเนี่ยนะ ก็คือการใช้ค่า R0 เนี่ย เป็นดัชนีชี้วัดเบื้องต้นนะครับ ของการแพร่เชื้อโรคนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ particularly เมื่อเราเปรียบเทียบเชื้อโรคต่างชนิดกันนะครับ หรือว่า พาหะนำโรคที่มันเพิ่งจะเกิดขึ้นมาอย่างนี้เนาะ แล้วก็ส่วนการใช้ quanta เนี่ยเขาบอกว่า มันจะ เหมือนกับ เป็นทำให้เราเข้าใจในรายละเอียดนะครับทำความเข้าใจในรายละเอียดมากขึ้นนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง dynamic ของการแพร่เชื้อนี่แหละ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เป็นเชื้อโรคที่แพร่ทางอากาศนะครับ ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่เรารู้ ความเข้มข้นนะครับแล้วก็รู้ความรุนแรงหรือความสามารถในการแพร่เชื้อเนี่ย เป็นอย่างดีนะคือมีผลการศึกษาว่าไอเชื้อโรคที่เรากำลังศึกษาเนี่ยความเข้มข้นกับความรุนแรงของการแพร่เชื้อของมันเนี่ย ของเชื้อโรคชนิดหนึ่งๆเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็แปลว่า เหมือน R naught คล้ายๆกับก่อน คลิปก่อนหน้านี้ย่อหน้าข้างบนนั่นแหละที่ว่า R naught ดูภาพใหญ่ ส่วน quanta ดูภาพเล็กเฉพาะเหตุการณ์เนาะ ไอ้คำว่า nuance เนี่ย ก็ เหมือนเป็นคล้ายๆเป็น แปลว่า detail อ่ะแปลว่าแบบ ระดับรายละเอียดอ่ะเดี๋ยวผมเปิดดิกเอาไว้นะแป๊บนึงนะ ดูว่า nuance นี่มันแปลว่าอะไร nuance มันหมายถึง ความแตกต่างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ผมเปิดไว้แล้วนะนี่ นะครับ Nuance หมายถึง ความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็จะแปลแบบนี้เนาะ แปลว่าความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ มีความหมายต่างกันเล็กน้อยอย่างเงี้ย ทีนี้พอในบริบทนี้ก็คือเหมือนกับ มันก็ให้ความเข้าใจนะครับให้ข้อมูลให้ความเข้าใจที่มัน ต่างกับ R naught ไปเล็กน้อยอย่างนี้นะครับ แต่ว่าในภาพใหญ่คือนี่แหละไอ้ตัวนี้บอกภาพใหญ่ภาพรวมพฤติกรรมของการแพร่ ในเชิงภาพใหญ่ส่วน Quanta of Infection นี่ก็ อาจจะดูมุมเฉพาะเหตุการณ์ซะหน่อยอย่างเงี้ยนะครับ